ครับ สวัสดีครับ วันนี้เช็คอะไหล่แต่งลพบุรีนะครับก็จะมารีวิวชุดล้อใส่ PCX อีกหนึ่งชุดนะครับก็คือเป็นทางเลือกลูกค้ากำลังที่แบบกำลังเล็งๆอยู่ว่าเอ๊ะจะใส่ ล้อยี่ห้ออะไรยางยี่ห้ออะไรราคามันจะประมาณเท่าไหร่นะโอเคชุดนี้ก็จะมี มาต้นแบบให้เลือกนะครับก็คือ โทษทีชุดนี้ลูกค้าสั่งทำแล้วนะครับแต่ว่า กำลังจะจัดส่งนะครับชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ1ก็ ลูกค้าเลือกเป็นล้อโยโกสีดำนะครับ โอเคล้อโยโกดำนะครับ แล้วก็ล้อหลัง ก็เป็นเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็น 1.40 ทั้งคู่หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวผมหา รหัสให้ดูโอเคอ่ะประมาณนี้ 1.40 หน้าหลังนะครับ ทีนี้ต่อมาก็จะได้เป็นดุมแท้อีกหนึ่งคู่นะครับ ดุมแท้หน้าหลังเลยนะครับ ขึ้นซี่ลวดเรียบร้อยนะครับใส่กับยางคาเมลตัวนี้ชุดนี้ได้เป็นยางคาเมลนะครับ เป็นยางคาเมลเบอร์ลูกค้าเลือกได้นะครับอยากได้เบอร์ไหนแจ้งมานะครับ มีดุมมีล้อขึ้นซี่ลวดเรียบร้อยใส่ยางเรียบร้อยครับทีนี้ยังเบรกไม่ได้ครับถ้ายังไม่มีจานนะครับชุดนี้ ก็จะมีจาน1ใบนะครับส่วนสีก็มีสีน้ำเงินสีแดงจานเจาะหรือว่าสีไหนลูกค้าอยากได้แจ้งมานะครับ ต่อมามีจานแล้วนะครับต้องมีน็อตยึดจานนะครับน็อตยึดจานอีก4ตัวนะครับ ก็คือ4ตัว เป็นน็อตเลสหรือว่าน็อตสีก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับต่อมาเสร็จปุ๊บก็ นี่ครับบูทล้อ1คู่นะครับโอเคเดี๋ยวลองประกอบให้ดูนะครับก็จะประมาณนี้ ซึบ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ยาง ไปเอ้ยโทษทีใส่น็อตจานอีก4ตัวนะครับ ก็เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับชุดล้อ PCX 1 ชุดนะครับมาฟังราคากันนะครับชุดนี้นะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยชุดที่อยู่ตรงหน้านะครับมีล้อโยโกทวนอีกรอบนะครับล้อโยโกดุมคลิกแท้นะครับขึ้นซี่ลวดเรียบร้อยนะครับยางยอก โทษทียางนอกในหน้าหลัง นะครับ <laughs> เสร็จปุ๊บชุดนี้นะครับเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 4,000 ต้นๆนะครับรวมส่งแล้วนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรแจ้งมาได้นะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับชุดล้อเป็นชุดสั่งประกอบนะครับลูกค้าอยากได้ล้อสีไหนก็เนี่ยครับเลือกได้เลยนะครับ ก็คือมีให้เลือกครับแต่ทีนี้ชุดล้อเนี่ยที่แจ้งนิดนึงบางคนบอกว่าพี่ผมทำไมไม่มีเก็บปลายทางเลยคือชุดล้อเนี่ยเราจะไม่ได้ประกอบไว้นะครับ คือหนึ่งมันประกอบไม่ได้ คือเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะเอาล้ออะไรนะครับ สีไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ยางใส่เบอร์ไหนอะไรเราจะไม่ทราบเลยทีนี้ก็ให้ลูกค้าระบุมานิดนึงนะครับ ว่าผมอยากได้ตัวนี้นี่เราก็จะ ส่งราคาไปให้ว่าราคานี้นะครับ ลูกค้าพอใจไหมครับ ถ้าพอใจปุ๊บลูกค้าก็โอนเงินมานะครับ ก็คือ ผมมีหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องการจะแบบโดนโกงอะไรแบบนี้ เพราะว่าทำส่งอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคลิปเนี่ยไม่ค่อยจะได้มาอัพให้ดูกันเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเค แต่ส่วนล้อนี่คือเลือกเอานะครับ เช่น สมมุติผมอยากได้ม่วง ม่วงได้เลย น้ำเงินได้ครับ ทอง ดำแดงนะครับ สีเงิน สีฟ้าก็มีครับ ชมพูก็มี ประมาณนี้นะครับ สีเขียว โอ้โห นู่นเป็นไง เลือกได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จบประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ ต้องการสนใจเพิ่มเติม หรือว่าจะสั่งนะครับ <coughs> เบอร์โทรศัพท์นะครับ 091-782-6615 นะครับ Facebook ร้านนะครับ ชื่อเช็คอะไหล่แต่งจัดส่งทั่วประเทศนะครับ โอเค พิมพ์ค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับ ถ้าไม่เจอหรือยังไงก็โทรมา หรือว่า ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ 0917826615 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ